ร็จแล้วนะครับผมออฟฟิศโตเกียวมิวสิกนี่เลยครับหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนใกล้จะได้เข้าอยู่ โอแมน
เอา
อีกมองนึง
ผู้ใดมาติดไว้อ่ะโอ้
อันนี้มันเขาจะตีไปซื้อ ตีไปแบบนี้แบบว่าผ่านกฎหมายเพิ่นซื้อว่าออฟฟิศเขาจะเสร็จแล้ว
มัน มันเป็นมองนี้กันบ่
บอบอบออีกหมองนึงไปเบิ้งกันเลย ออฟฟิศโตเกียวนะครับผมใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วเพราะว่ามุงหลังคาแล้วหลังคาเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แผ่นหลังคาขึ้นแล้ว เพื่อนบ้านแล้วประมาณอีกสี่สิบวันเสร็จ มันแมนบอ เพื่อนมาอีกสี่สิบวันเสร็จใช่ แต่ว่ามุงเสร็จเราก็ฉาบไม่ใช่หรอ
อ๋อหมายถึงว่าโครงสร้างใช่ไหมคะยังไม่ตกแต่ง
บ้านเปล่าๆเสร็จเอ้ยออฟฟิศเปล่าๆเสร็จ
โครงเสร็จแล้ว
สี่สิบวัน ประมาณหนึ่งเดือน
โอเค
แต่ว่า ตรงนี้ signature คือเวลาเข้าออฟฟิศปุ๊บไปไหมเปิดประตูเข้าไปมันจะเห็นบ้านเลย เพราะมันเป็นกระจก เวลาเรานั่งห้องโถงมันจะเป็นวิวข้างหลังเป็นเป็นเป็น background บ้านเลย
บ้านเป็นวิว
บ้านเป็นวิว แต่จะมีรั้วขั้นอยู่นะ ฉันชอบโบกนี่มากเลยโบกทางเข้าไปเป็น
ซุ้มโค้งบอก
เป็นถ้ำที่ดี
ประตูโค้ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ไงพี่น้องโอ้ยมุงหลังคาแล้ว มุงหลังคาแล้วโอ้โหห้องซ้อมดนตรีเรา ห้องซ้อมดนตรีเราอนุมัติฉาบได้ไหม ติ๊กถูกแล้วคืออนุมัติฉาบแล้วฉาบได้ เอาเห็นหลังคาถือไงเรื่องหลังของซ้อมเต้นเนี่ย
มันไงบักคักเลยนี่
แต่แต่อ๋อไม่หมายถึงว่าไม่ได้มีฝ้าถูกต้องไหมคะ
ไม่มีฝ้าเป็นสูง
เออ
อันนี้เป็นกระจกกระจกตรงนี้เลย
ไหนลองซ้อมสิคะ
เป็นซ้อมเต้นไง เฮ้ยไอ้เสื้อใหม่ก็จะได้ใช้พอดีฤดูพอดีจะได้ใช้อยู่มั้ง
เออ
ได้ใส่ปะวะ
ใส่
ก็ถ้าเดือนกว่าก็
ท่านบอดี แมน
ได้อยู่นะ
อันนี้จะเป็นกระจกจากนี้ยาวถึงนู่นในแบบนี้
ขอกระจกลงก่อนเลยนะ
เลยแล้วก็มัน
กับเอ
ถือว่าถือว่าเต้นได้อยู่นะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเป็น เวทีใหญ่นี่
มันก็ต้องเฮ็ดห้องเก็บเสียงคือเก่า
ไม่แต่เวทีเราจริงๆถ้าถ้าไม่รวมด้านข้างก็ประมาณนี้นะ
มันมีซับเสียงวะนี่ต้อง
ก็จะมีอยู่แล้วซับเสียงซับอะไรเพราะว่ามันเป็นห้องซ้อมดนตรีด้วย
เอาพี่อันนี้ใกล้เสร็จหรือยังครับ
พี่จะฉาบเลยไหมคะ
เอาแบบไปยืนเขาคือดนตรี
พี่พี่ว่าจะมาฉาบปูนนี่แหละครับ
เออเธอก็ไปถ่ายรูปแล้วก็แบบ
ไปยืนหาเขาที่หลัง
คือ
พี่ว่าจะมาฉาบปูนนี่
เห็นไหมเนี่ยเวลาเรานั่งโซฟาแล้วแยนเย็นเนี่ยมันจะเป็นวิวข้างหลังนู่นเลย
ไปเป็นรับแขกแบบ
ไปใช้กับคือเพิ่นเบิดกูก็ได้
เอามากันนี่มันขึ้นอยู่กับเพื่อนแท้
register
คือพ่อแม่ อันนี้ห้องอีกห้องหนึ่งอันนี้
หมอว่าจะมาถึงว่าซอยงานเหรอครับเพิ่น
หลายห้องนะหลายหลืบนะบอกก่อนหลายหลืบ
อันนี้ห้องอะไรคะ
อันนี้ห้องประชุม ห้องประชุมแบบว่า
ห้องดำ
รวมเป็นตัวยาวแบบว่าที่มีไมค์ไหม
อืมป้าดมีไหม
มีไมค์อันแอปแอปแอป
แต่บอกห้องสำนีกับว่าต้องใส่ไม้กันไดเด้
มีไมค์มีไมค์
มันได้ยินกันอยู่
ต้องมี
อ๋อ
อันนี้ห้องทำงานบอสห้องนี้น่ะ
ที่ไหนซอยวะครับ
ห้องงานบอสบี
มือนมาเด้อคนเลยมา
แล้วเข้ามาก็มีห้องอีกนะไม่ใช่เล็กนะเป็นหลืบๆนะนี่ไง
คือเป็นแต่อยากไล่แท้
อันนี้อะไรคะ
หลืบสองอันนี้เป็นห้องตัดต่อห้องหนึ่งตัดต่อหนึ่ง
ออฟฟิศออฟฟิศ
ออฟฟิศตัดต่อหนึ่งอันนี้ออฟฟิศสอง อันนี้ก็ห้องอะไรคิดไม่ออกห้องประชุมมั้งไหมครับอันนี้
มีห้อง costume ไหมคะ
มันมีห้องเรียกว่าห้อง
ต้องมีเก็บชุดเก็บเป็นราวเดียว
น่าจะห้องเป็นอะไรอย่างนั้นแหละพวกเกี่ยวกับจิปาถะ
เว้ย สวยเกินต้องไป เอาไปดูค่ามาต่อเอา
นี่ไหม คืออยากคือเขียนเป็นแต่อยากไล่แท้
ทำไม
ฉาบนี่
โอ้ย อะไรเล็กเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องมันเยอะจริงๆนะห้องเรามันไม่ได้น้อยนิดมองเข้ามามันเป็นห้องนั้นห้องนี้ ห้องน้ำหญิง
คือไม่เขาทำการโหลด
ห้องน้ำชาย
ไม่ได้จ้ะ
ห้องน้ำก็จะเป็นแบบว่าแยกกัน
แอล จีบี ที ราคาไม่อยากเข้ารวมค่ะ
ไอ้ทีก็นี่แหละ
ขางป้า
อันนี้เป็นครัวเย็นแบบว่าชงกาแฟชงดื่มชงอะไร สวัสดีครับอาจารย์
อุ๊ยต้องมีห้องเก็บชุดจริงๆเลยเนี่ยเพราะชุดเราจะเยอะขึ้นมากเลย
ใช่ ห้องเก็บชุดอาจจะ ต่อเติมแล้วก็ยุ่จะเป็นอาคารอีกอาคารหนึ่งที่แบบว่าทำชุดทำอะไรตัดชุดตัดต่างๆมันจะสะมันจะสะอยู่
ใช่ใช่เพราะมันมันตรง
ทางหลังก็ต้องซื้อ
ถ้าไม่ลงไงจะเป็น
ตัวไม้หินอ่อนมาเด่น
มันจะมีเครื่องเย็บเครื่องอะไรอยู่ตรงนั้น หมดเลย
ซื้อตัวไม้หินอ่อนมานั่ง
อยู่ที่นี่มันจะได้มันจะได้ feel แบบว่า สูงว่าทุกอย่างราคามันจะเป็นสูงหมด มันเลยดูกว้าง
โปร่งโล่งสบาย
ใช่มันจะบอกเป็นแบบว่า อันตัน ไปอันตัน ใกล้แล้วเพื่อนบอกว่าอีกสี่สิบมือแล้วแล้ว
อุ้ยกันนะ
แม่นบ่ครับสี่สิบมือแล้ววันนี้
จะมานอนได้เหรอตัวสั่นมาสิ
ได้นอนแล้ว บ่ได้เห็นนอนไปหมองนอนนี่มาปูนอนอีกแล้ว นอนบ่ได้อยู่นี่น่ะ
โซฟาที่ไหน
มองมองร่างถ้าได้สั่งอยู่
จ้า
ไม่ลูกเขาคนหน้าแน่พนันนั่นแม่นั่นแล้วสิใช่นั่น
มาสิแม่มาถ่ายเร็ว
ถ้าดิฉันต้องไปทายนี่ก็
แม่มามาถ่ายเร็ว นี่มาให้มองอยู่กว้างนี่แม่
เอาทายรู้ว่าแม่มาแม่แม่มา
เห็นบอลนี่เคยเบิ่งบอลเขาพระวิหารนี่เป็นพระที่ขึ้นเราเป็นงูบอลนี่
อ๋อตรงกันบอก
โอ้ยแต่ว่าหมูเฮงมันตรงอยู่นะนี่
เอามาแม่ เอา
ว่าไทยดิแม่
ตาหลุด
เอาไปแบกไปบ้านอย่างพ่อใหญ่จะไปอยู่น้ำน้ำที่งานเจ้า
โอ้ยมันอยู่ไกลไข่ว่าได้ตัวนี้สั่น
อันนี้ห้องรวมต่อไปนี้ห้ามมานอนห้องนี้นะไม่ได้นะ
อันนี้เราไปถึงว่าแขกไปไทยมาผู้ใดสิมาติดต่อเซ็นสัญญา
ทุกอย่างจะเป็นทุกอย่างจะเป็นสวยงามหมดเลยตรงนี้ไม่
จะมาว่าจ้างอุ๊ยไม่อยากว่าไม่อยากไปเซ็นสัญญาอยู่บ้านค่ะอยากมาเซ็นสัญญาอยู่นี่เออ
ใช่ก็จะเป็นมุมประจำเลยก็จะเห็น
ก็เดี๋ยวจะไปชงกาแฟมาให้กินด้วยถ้าใครมาเซ็นสัญญาที่นี่
ใช่เพราะว่าเราจะทำคาเฟ่ที่นี่ด้วยเออ
เนี่ย
คาเฟ่ไปกินเราเองนี่แหละ เอาพนักงานพนักงานหนึ่งคนสินะ
เอา กิน กินกันเองแสดงว่าต้องได้จ่ายตังค์ทุกแก้วนั่นเอง
ใช่ใช่
ก็เลยว่า
บริฟี่นะตา
เอาที่ติดก็ชงกินเองใช่ไหม
โอเคนะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งก็เสร็จแล้วเดือนกว่าเสร็จแล้วนะครับเจอกันรอติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่ทำให้บ้านโตเกียวมิวสิกมีที่อยู่ที่อาศัยมีที่ซุกหัวนอนนะจ๊ะ